สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกนางรำนั่นเองนะคะ น้ำพริกแซ่บครบรส จิ้มกับผักสดผักลวก รับรองมื้อนี้เจริญอาหารแน่นอนค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกนางรำค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหอมแดง กระเทียม พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าแดงเหลืองนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำปลาแท้ค่ะ แล้วก็กุ้งที่เรานำไปปั่นนะคะ กะปิอย่างดี มะนาวแล้วก็น้ำอุ่นค่ะ นำพริกชี้ฟ้ามาหั่นเตรียมไว้นะคะ แม่ลุงก็จะหั่นเป็นกลมๆแม่ลุงใช้สีแดงกับสีเหลืองอย่างละหนึ่งเม็ดนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าเราแค่เอามาตกแต่ง นำกะปิมาห่อใส่ใบตองเตรียมไว้ค่ะ แม่ลุงใช้กะปิสองช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเอาไปย่างให้หอมดีเลย ประมาณนี้นะคะ นำกะปิลงไปย่างให้สุกหอมดีเลยนะคะ ย่างกะปิได้หอมดีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ นำหอมแดงนะคะ มาคั่วต่อเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมในปริมาณที่เท่ากันนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูความเผ็ดตามชอบค่ะ ใครไม่ทานเผ็ดก็ลดปริมาณพริกขี้หนูลงนะคะ น้ำพริกนางรำนี่ก็จะมีความคล้ายคลึงกับน้ำพริกกะปินะคะ แต่ว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยเขาจะไม่ได้เอาพริกหอมกระเทียมเนี่ยมาคั่วนะคะ แต่น้ำพริกนางรำเนี่ยเขาจะเอา หอมแดงกระเทียมพริกเนี่ยมา มาย่างหรือว่าเผาก่อนนะ คนสมัยโบราณหรือว่า รุ่นคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยจะใช้หอมกระเทียมเผาเอานะคะ บางคนก็อาจจะได้ยินชื่อมาบ้างแล้วนะคะ น้ำพริกนางรำก็อาจจะคุ้นหูมาบ้าง แต่ไม่รู้วิธีทำ บางคนก็รู้ทั้งวิธีทำแล้วก็ชื่อนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่คุ้นหูเลย ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ นำกะปิที่เราย่างไว้นะคะ มาละลายกับน้ำอุ่นเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ แม่ลุงใส่น้ำอุ่นลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะ เราจะไม่ละลายเหลวเกินเกินไป เพราะว่าอีกเราต้องไปปรุงใส่น้ำปลา น้ำมะนาวอีกนะคะ เขาจะเหลวไป อ่า ประมาณนี้ค่ะ นำพริกขี้หนูหอมแดงกระเทียมที่เราคั่วไว้นะคะ นำมาโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ แม่ลุงก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าต้องการตำให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อน ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ ใส่กะปิที่ละลายกับน้ำอุ่นไว้ลงไปนะคะ ใส่เป็นกุ้งแห้งที่เราปั่นไว้ลงไปค่ะ อันนี้เป็นเนื้อกุ้งแห้งอย่างดีนะคะ สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ถ้าข้นไปก็สามารถเติมน้ำอุ่นได้นะคะ แม่ลุงรู้สึกว่าเขาจะข้นไปนะเนี่ย เดี๋ยวแม่ลุงขอเติมน้ำอุ่นนะคะ ลุงก็จะใส่เป็นน้ำอุ่นลงไปอีกสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ อ่า ประมาณนี้กำลังดีนะคะ ไม่เหลวหรือข้นไป อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าชอบน้ำพริกแบบข้นหรือว่ากำลังดีหรือว่าออกเหลวๆหน่อย ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ หลังจากนี้ก็ชิมรสชาติดูนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมดูนะ อืม รสชาติเป๊ะอร่อยพอดีเลยค่ะ พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ ใส่เป็นพริกชี้ฟ้าแดงเหลืองลงไปค่ะ แดงเหลืองหรือว่าแดงส้มนะคะ เพื่อทำให้สีสันสวยงาม คนให้เข้ากันดีนะคะ ทำง่ายมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกนางรำนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกนางรำ น่ากินมากๆเลยนะคะ ในส่วนของรสชาติก็จะคล้ายๆน้ำพริกกะปินะคะ รสชาติ แต่ว่าจะได้ความหอมของเอ่อกระเทียมหอมแดง แล้วก็พริกขั่วนะคะ คลุกข้าวสวย ทานกับผักสดผักลวกนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ